เปิดสิทธิ์ 2 กลุ่มรับเงินโครงการคนละครึ่งไม่ต้องลงทะเบียนเริ่มใช้ 29 ตุลาคมนี้ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำเรื่องข่าวสารของโครงการคนละครึ่งล่าสุดพร้อมวิธีเช็คการลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบ ซึ่งตอนนี้นะคะนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าเตรียมจะนำเรื่องเข้าครม.ในวันที่ 7 ตุลาคมนี้ โดยสำหรับโครงการคนละครึ่ง plus มีกรอบวงเงินอยู่ที่ 4.4 หมื่นล้านบาท จากงบกระตุ้นเศรษฐกิจปีงบประมาณ 2569 และวงเงิน 2.5 หมื่นล้านบาท รวมถึงงบกลางอีก 1.9 หมื่นล้านบาทนะคะ จะมีประชาชนที่จะได้รับสิทธิ์ทั้งหมด 20 ล้านคน โดยจะได้รับคนละ 2,000 บาท และถ้าหากอยู่ในระบบภาษีก็จะได้รับอยู่ที่ 2,400 บาทนะคะสำหรับร้านค้าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 15 ตุลาคมนี้ ส่วนประชาชนทั่วไปนะคะ ก็ลงทะเบียนในช่วงวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคมนี้ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็แน่นอนแล้วว่าจะมี 2 กลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียน กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่มีสิทธิ์ใช้โครงการคนละครึ่งอยู่แล้ว เนื่องจากว่าทางภาครัฐเขาจะมีการเติมเงินเข้าให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือที่ตอนนี้ใช้บัตรประชาชนแทนสำหรับกลุ่มบัตรคนจนนะคะ เพราะว่า ในโครงการคนละครึ่งเนี่ยเขาจะไม่ได้กำหนดให้กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าร่วมโครงการ เพียงแต่เขาจะมีการเติมเงินเข้าให้หรือที่เรียกว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อ เป็นโครงการคู่ขนานกับโครงการคนละครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนแต่อย่างใดเมื่อถึงกำหนดสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เงินก็จะโอนเข้าให้ อย่างในรอบล่าสุดนี้นะคะสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะมีเงินโอนเข้าให้ในวันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นจำนวนเงิน 850 บาท บวกกับของเดิมอีก 300 บาททำให้ได้รับทั้งสิ้น 1,150 บาทนะคะ แล้วก็จะมีการเติมเข้าให้ในรอบที่ 2 วันที่ 1 ธันวาคมอีก 1,150 บาท ก็คือเติมเพิ่มให้ 850 บาท บวกกับ 300 บาทของเดิมนะคะ เท่ากับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินเพิ่ม 2 เดือน เดือนละ 850 บาท แต่ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าสำหรับเงิน 1,150 บาท จะต้องใช้หมดเดือนต่อเดือนนะคะ ไม่สามารถทบไปเดือนถัดไปได้ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐออกครึ่งหนึ่งเราออกครึ่งหนึ่งอันนี้ไม่ต้องสามารถนำไปรูดซื้อสินค้าได้เลยเฉพาะที่ร้านธงฟ้าไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้นะคะ ส่วนกลุ่มที่2นะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสล่าสุดนี้นะคะ เขามีการกำหนดออกมาแล้วว่าผู้ที่เคยลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 เมื่อปี 2565 ตรงนี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะเพียงแต่ว่าจะต้องเข้าไปยืนยันสิทธิ์ได้เลยในวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคมและกลุ่มที่จะต้องลงทะเบียนนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่เคยใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส 5 มาก่อนและตอนนี้นะคะเขาก็กำหนดสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสล่าสุดนี้ให้เริ่มที่อายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเพราะฉะนั้นน้องๆที่อายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะกลุ่มนี้ยังไม่เคยใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส 5 แน่นอนตรงนี้ก็จะต้องลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ให้โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาเตรียมไว้ได้เลยนะคะแล้วก็ใกล้ๆวันเนาะสำหรับคนที่เคยใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังมาแล้วเคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเขาก็จะมีปุ่มยืนยันสิทธิ์แล้วก็ให้เราเข้าไปกดยืนยันสิทธิ์นั่นเองแต่คนที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งหรือเป็นคนใหม่ที่ต้องการจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะคุณสมบัติก็คือจะต้องมีอายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแล้วก็มีสัญชาติไทยนั่นเองนะคะอันนี้ก็เข้าไปลงทะเบียน ตามขั้นตอนที่เขากำหนดนั่นเองสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 5 นะคะจะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นข่าวสารนะคะที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะส่วนสำหรับคนที่สอบถามเข้ามาว่ารอบนี้นะคะขั้นตอนและวิธีการใช้ยังไงอันนี้จริงๆแล้วใช้เหมือนเดิมสำหรับคนที่เคยใช้โครงการคนละครึ่งมาอยู่แล้วอันนี้ใช้เหมือนเดิมไม่ต้องกังวลเลยเพียงแต่ว่าเขาเพิ่มการใช้จ่ายสูงสุดต่อวันให้อยู่ที่200 บาทต่อวันนะคะก็คือใช้ได้ไปจนกว่าจะหมดวงเงินที่เขาให้ก็คือกลุ่มคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีที่มีอยู่9ล้านคนเขาให้คนละ 2,000 บาทนะคะส่วนคนที่อยู่ในระบบภาษีอีก11ล้านคนอันนี้เขาจะให้อยู่ที่คนละ 2,400 บาทแต่ทั้งหมดทั้งมวลวิธีใช้เหมือนกันก็คือรัฐออกให้50เราออกเอง50แล้วก็ใช้จ่ายสูงสุดไม่เกินวันละ200ถ้าหากว่าวันนี้เราใช้ไป50บาทนะคะใช้ไม่ถึง200อีก150บาทที่เหลือเขาก็จะเอาไปทบวันถัดไปนะคะหรือแม้กระทั่งวันนี้เราใช้100บาทเดี๋ยวตอนเย็นอยากซื้ออีก100บาทแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็คือใช้ยังไงก็ได้แต่ใน1วันเนี่ยเขากำหนดให้ที่ไม่เกิน200แล้วก็เขาก็จะทบไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดวงเงินที่เขากำหนดให้นั่นเองนะคะก็ถ้าคิดง่ายๆก็เท่ากับว่าใช้จ่ายได้สูงสุดวันละ400บาทต่อวันใครใช้ไม่หมดในแต่ละวันก็สามารถนำไปใช้วันถัดไปได้นั่นเองค่ะส่วนสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็อย่างที่แจ้งนะคะก็คือทางภาครัฐจะโอนเข้าให้ 1,700 บาทแต่ว่าจะแบ่งใช้จ่าย2เดือนนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวสารที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบหากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ